ดูดิ <laughs> ตีรัวมากเลยนะ ตีโคตรรัวนะครับ โอ้โห โอ้โห ฟาร์มก็อย่างเร็วนะครับ ขนาดผมไม่ใช่ฟาร์มนะเนี่ย ผมไม่ถนัดฟาร์มนะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมาลองเล่น Sinestrea นะครับผมกว่าจะได้เลือกนะ เราจะมาเล่นแบบฟาร์ม ตอนนี้เล่นฟาร์มนะครับ แล้วก็เล่นแบบ carry นะครับ เราเล่นแบบ carry ไปเลยนะครับ ออกของ carry ไปเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะมันจะโหดหรือเปล่า ตัวใหม่ครับผมเล่นได้ <laughs> ตานี้ตาที่3นะครับผม แต่ว่าเราจะมาเกียนกันนะครับ เราจะออกแต่ ของ ยังไงอะของ carry ไปเลยนะครับ เราเล่นเป็นตัว carry ไปเลย เราเล่น carry ไปเลยครับ carry เขาก็มีออกคีใช่ไหมล่ะ เราก็ เดี๋ยวจัดคีไปเลยครับอันแรก นี่ครับ โอ้โห เหมือนเซียนนะครับ ผมว่าตีธรรมดาดีละ ยังใช้ skill นี้ไม่ค่อยเซียนนะครับ ตีธรรมดาไปดีกว่า อ้าว เข้า สไลด์ชนเขื่อนแล้วงั้น เรามายิงตรงนี้ปุ๊บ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 อ๋อมันก็ตายเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องรอให้เลือดมันหมดก็ได้นะครับ แล้วกดโหมดธรรมดานะครับ ตอนนี้คอน33ดาวแล้วนะครับผม ก็เล่นมั่วๆครับ ผมก็เล่น เก็บดาวตอน stream นี่แหละครับ จะมาเล่นเอาหามัน จะเล่นเอาหานะครับ แต่กลับ โหดซะงั้น ดาวขึ้นนะครับ ไม่มีตัวอะไรอยู่ทำไมมันซ่าจัง ผมยังไม่ค่อยรู้ step combo มันนะ ไม่รู้ combo ยังไงนะครับ จึ๊ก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 โอ้โห ตีแรงครับ ตีใกล้มันตีแรงนะครับ แต่เราจะมาเล่น carry นะครับผม เราจะมาเล่นสาย carry นะครับ ออก item carry นะครับ ผมมันโหดอยู่นะครับ เวลาเปลี่ยนเป็นตีไกลมันก็ตีแรงนะครับ ระยะมันก็ได้อยู่นะ แม่โอ้แรงด้วยนะครับได้รองเท้าแล้วครับเดี๋ยวเรา น่าจะเอาคีเลยครับชิ้นต่อไป carry ก็ต้องออกคีก่อนสิ ใช่ไหม โอ้ตีคีแป๊บเดียวครับตีแรงมากทุกคน ตีแรงมากนะ ปุ๊บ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  ไม่รู้โดนไม่โดนนะครับแต่ว่าตายแล้วอะ สายตีเร็วมันโหดเหมือนกันนะ ผมเอารูนของคาเฟนี่มาเลยนะครับ ดูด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  ปัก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 โอ้โห เฮ้ยแลกเลือดแลกเลือดนะครับแล้วแลกเลือดทันเลย แล้วแลกเลือดทันนะครับแลกเลือดทันแต่ผมพูดไม่ทันแล้วลิ้นพันกันนะ โหนะทุกคน ธรรมดาที่ไหนดูตีเดี๋ยตีดูดเลือดก็ยังแรงนะครับเราจะมาลองดูนะลองครึ่งหลอดนะจะยิงตายป่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดก็ตายนะ แรงนะครับครึ่งหลอดตายเนี่ย ของต่อไปครับลองชิ้นนี้ดูก่อนไม่เอาดีกว่า เรา carry มันต้องคีเลยครับ เราใส่ carry นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนตีไกลยิงเลย ดันป้อมดีกว่า เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเฮ้ยย่า เฮ้ยแรดมึงมา ทำไมมายืนเลนอย่างนี้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย สเต็ปเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราทำเกมตึงแล้วนะครับ
บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ดูมา ปั๊บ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  ตีมังกรแป๊บเดียวร่วง เฮ้ยตีเร็วจริงนะ ตีโคตรเร็วครับทุกคน มารอนี่มา บวก ฟูฟูครับ full team บวก full team บวก full team บวก full team มาตีเท่าไหร่มาตีเท่าไหร่มา ตีเท่าไหร่มาตีเท่าไหร่มา โอ้ ผมว่าผมกดระเบิดแล้วนะ เอ้ยกดระเบิดไปก็เหมือนเดิมนะครับมันบอกต้อง7คิว7ตัวก่อนนะครับ ถึงจะระเบิดไม่ตาย หยอกหยอกกันนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความมันของเกมนะผม Night time my boy อะไรมัน ผมก็แปลไม่ได้นะ ดูดิ ตีรัวมากอ่ะโอ้โหโอ้โห ผมว่าตีใกล้น่าจะโหดกว่าเลยครับ <laughs> ดูดิ ตีรัวมากเลยนะ ตีโคตรรัว ปัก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 โอ้โห ทั้งรัวทั้งขี้ เฮ้ยตัวอะไรในป่าวะ เนี่ยตีโคตรรัวตีโคตรรัว บอกได้คำเดียว รัวๆครับ ผมจะพยายามเปลี่ยนเป็นตีไกลนะครับ จะได้ให้ทุกคนดูครับมัน carry ได้โหดขนาดไหน ชิ้นต่อไปที่ carry เขาออกกันก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับผม โอ้โห โอ้โห รัวมากๆบอกได้คำเดียวว่ามันรัวมากๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะครับ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆดูดเลือดก่อนนะ โอ้โหดูดเลือดทีละ500ทุกคน มันจะยืนยังไงอะดูดเลือดทีละ500เข้าไปสับก็ปักปักปักโอ้โห โอ้โหโอ้โหเลือดเต็มตลอดครับขนาดนี้เราไม่ได้ออกดูดเลือดเลยนะ รุ่นดูดเลือดผมก็ไม่ได้ใส่มานะครับ มาออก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 มา ออกมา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  มารัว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  รัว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  วิ่งไปไหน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  โอ้โหยังโหดดูดเลือดแป๊บเดียวเต็ม โอ้โหใครไม่ออกตัดเลือดนี่แบบโคตรสวยฝั่งมันออกไหมเนี่ยออกอยู่นะครับ
I'm the only one left.
เล่น carry นะครับเล่นเป็น carry เลย ปัก ปึ๊บ ปึ๊บนะครับโอ้โห โอ้โห ฟาร์มก็อย่างเร็วนะครับ ขนาดผมไม่ใช่ฟาร์มนะเนี่ยผมไม่ถนัดฟาร์มนะเนี่ย เดินฟาร์มแป๊บเดียวฟาร์มง่ายมาก นี่ครับนี่ดูดิ โอ้โห ผมลองเอาตีสักครั้งนะครับ ผมจะ dash เข้าไปตีสักครั้งนะ ดูดิมันตีเร็วเกินอ่ะ โอ้ถ้าตีเร็วขนาดนี้นะ
I had a family.
ของอีกอย่างหนึ่งนะผมขอเป็นอันนี้นะครับ มีคิด้วยเนาะ โคตรโคตรเร็วไหมตอนนี้ มา รอดูของนะ ปัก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  คิดทีละ1,700นะครับเราคิถี่มาก โอ้โห นี่มันตีเร็วจริงๆนะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตีใกล้ครับตีเร็วมาก โหดครับโหด very good เลย very good เลย จะเข้ากันไหมเนี่ย มาผมลอง แดดเข้าไปตีรัวๆไหม โอ้โหแต่ว่าบางมากนะครับ โอ้โหดูดิ ผมไม่ค่อยได้ตีเลยทุกคนเกมมันจะจบแล้ว แลกเลือดครับแลกเลือดตีตีตีโอ้โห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  บ้านแตกก่อนว่ะ ผมบอกเลยโคตรสุด เอาไปเล่นกันนะครับสายคีก็โกงนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ผมฟาร์มอย่างเดียวนะไม่ค่อยได้ ไปตีเขานะครับ แต่ผมว่ามัน โอ้โหโหดจริงอะ่ะ มันตีรัวมาก ใน16 นาทีฟาร์มไป 15,000 ผมว่าผมก็ฟาร์มช้านะ ก็ขอบคุณทุกคนครับลองไปเล่นกันดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนลองไปเล่นกันดูนะครับผมสายคินะครับ ออกของแครี่ไปเลยนะครับ ยังไงฝากทุกคนนะครับกดติดตามเพจนะครับ กดติดตามเพจให้ผมด้วยกดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับ เพจผมไม่ถึง100 คนสักทีนะยังไงผมหวานทุกคนเลยนะขาดอีกแค่19 คน20 คนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งครับอาจจะยังไม่รู้เทคนิคอะไรของตัวนี้นะ แต่ผมมาลองดูเฉยๆผมว่ามันโหดดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย